คุณหมอครับวันนี้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องยา PEP นะครับเนื่องจากเราทำกระทู้เกี่ยวกับยา PEP ไปเนาะแล้วก็มี ทางผู้สนใจอะครับเข้ามาสอบถามว่ายา PEP เนี่ยซื้อได้ที่ไหนครับ
อืมยา PEP ไม่ได้มีขายตามร้านขายยาทั่วไปอะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาควบคุมให้จ่ายโดยแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาได้รับการอบรม
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีในโรงพยาบาลหรือคลินิกเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือว่าเชื้อ
ครับ
HIV อะครับ
ครับเช่นคลินิกนิรนามเนาะ
ใช่คลินิกสายรุ้ง
คลินิกสายรุ้งหรือคลินิกอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านเพศหรือทางอะไรล่ะทาง
ป้องกันการติดเชื้อ HIV โดยเฉพาะครับ
เออครับ HIV เนอะ สามารถ search ใน Google ได้เลย
ได้เลยครับ
ก็จะขึ้นโชว์ที่สถานที่สถานพยาบาลใกล้บ้านท่านเลยเนาะ
ใช่ครับ
คุณหมอแล้วถ้าอยู่กรณีอยู่ต่างจังหวัดแบบต่างจังหวัดไกลๆที่ไม่ใช่กรุงเทพอย่างเงี้ยล่ะครับ
ก็มีเหมือนกันก็ตามคลินิก ที่เกี่ยวข้องกับทางเพศสัมพันธ์นะครับมันจะมีใช่เขาจะมีเครือข่ายของเขาใช่คุณสามารถ
อืมก็คือ จะมีกระจายทุกจังหวัดใช่ไหม เออครับ
search หาได้
แล้วระยะเวลาครับถ้าสมมติรู้สึกตัวว่าเฮ้ยได้รับอาจจะได้รับเชื้อเนี่ยแล้วสงสัยว่าจะติดเชื้อได้เนี่ยต้องรีบมารับยาภายในเท่าไหร่ยังไงครับ
เมื่อทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เสี่ยงนะครับควรจะเริ่ม
อืม
รับยา PEP ทันทีภายใน72ชั่วโมง
อืมครับ
หรือยิ่งเร็วยิ่งดีครับก่อน 72ชั่วโมงได้ประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อ
ครับ
HIV จะดีมากครับ
อืมแล้วคุณหมอพอจะอธิบายขั้นตอนได้ไหมครับว่าถ้าเราไปที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยศูนย์พยาบาลแล้วเนี่ยเนาะทางเจ้าหน้าที่เขาจะทำยังไงกับเราบ้างอะครับ
ก็คืออันดับแรก เขาก็จะสอบถามประวัติถึงว่าเอ๊ะมีประวัติความเสี่ยงที่มีความจำเป็นต้องรับยา PEP ไหม
อืม
2ก็จะมีการตรวจเลือดเพื่อให้ดูว่าการทำงานของตับของไตก่อนจะรับยา PEP เป็นยังไงแล้วก็สภาวะการติดเชื้อก่อนนะครับ การตรวจเชื้อ HIV นั่นแหละแล้วก็โรคทางติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆก่อนที่จะรับยา
ครับ
PEP 3ก็คือจะฟังผล พอหลังจากตรวจหลังจากฟังผลและว่าไม่มีเชื้อ
อืม
HIV นะ ตรวจไม่พบโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆนะตับไตของคุณนะสบายดีพอที่จะรับ PEP ได้ก็จะจ่ายยา PEP
ครับ
เสร็จแล้วก็ให้รับประทานยา PEP แล้วก็หลังจากรับประทานครบ28วันวันละ1เม็ดนะครับ ก็จะนัดมาตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งที่1เดือน3เดือน เพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้มีเชื้อ
อืม
HIV ในตัว
ครับ
ครับ
ก็คือขั้นตอนนี้จะคล้ายๆกับการตรวจเชื้อเอดส์เลยเนาะ
ใช่ทั่วไป
ก็คือจะไม่ปรากฏชื่อไม่ปรากฏอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วก็อยากจะเน้นย้ำวิธีการรับประทานยา PEP นะครับก็คือว่า ควรทานวันละ1เม็ด วันละ1เม็ดและให้ตรงเวลากันห้ามลืม
ครับ อืมครับ
ให้ครบ28วัน
ครับ
โดยเน้นว่าถ้าตรงเวลาก็จะดีมากครับแต่ถ้าเกิดว่าลืมก็รีบรับประทานยาทันทีที่นึกได้ครับ
ครับ ครับ
เพื่อว่าระดับยาจะได้คงอยู่ในกระแสเลือดทำให้เชื้อ HIV ไม่แบ่งตัวเพิ่มขึ้นก็จะปลอดภัย2ก็คือวิธีการเก็บยานะครับก็
ครับ
จะเก็บในที่อุณหภูมิเหมาะสมไม่เก็บไว้ในรถยนต์ที่ไปจอดตากแดดอุณหภูมิสูงทำให้ยาเสื่อมคุณภาพและคุณจะไม่ได้รับการป้องกันจากเชื้อ
อืม
HIV จาก การทานยา PEP แม้จะทานตรงเวลาก็ตาม ก็จะขาดประสิทธิภาพไป
ครับ
สุดท้ายนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรับประทานยา PEP ที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณห่างไกลจากการติดเชื้อ HIV ได้ทุกคนครับ
ครับและสำหรับทุกคนเนาะที่มีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านข้างหรือด้านล่างเนาะ
ใช่และสำคัญอย่าลืม
ได้เลยเนาะ <laughs> กด follow กด follow พวก
<laughs> Follow me
เราหน่อย <laughs> ขอกำลังใจหน่อยมีแต่คนดูแต่ไม่มีคนกดหัวใจเลยเนาะ
<laughs> กดหัวใจหน่อย
<laughs> ครับแล้วถ้ามีคำถามก็ให้
<laughs>
คอมเมนต์ไว้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะรีบมาตอบให้ด่วนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คอมเมนต์มาข้างล่าง ครับ ครับ